สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพาเพื่อนๆมาเดินย่าน Causeway Bay นะคะ แถวตรงนี้ก็เป็น Jardines นะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมา เดินดูในซอยเล็กๆนะคะ เป็นซอยเล็กๆนะคะทางนี้คนเยอะแยะเลย นะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะเพื่อนๆนะ ย่านนี้ก็เป็นย่านห้างมีทั้งเป็นงานติดกับห้างเลยนะหรูหรานะคะ คนเยอะมาก คนจะมาเดินเยอะนะคะ ข้างๆนี่ก็เป็นห้างดังๆทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ เล็กนิดเดียวนะคะเพื่อนๆซอยแต่คนเยอะ มีเสื้อผ้ามีตุ๊กตานะคะ เป็นซอยเล็กๆนะคะ เข้ามา กระเป๋าถูกเสื้อก็ถูกนะคะ ตรงนี้ ที่รัดผมเพื่อน เป็นของจุกจิกจุกจิกนะคะ มีขายสารพัดเลยนะคะเพื่อนๆ
喂，等埋我啊！
เป็นซอยเล็กๆแต่เสื้อผ้า เยอะแยะของจุกจิกเหมือนตลาดนัดนะคะเพื่อนๆ กิ๊บเหน็บผม เข็มขัดเสื้อซับในนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า คนจะมักมาเดินซื้อของนะคะ
呢個過嚟啊，
现在，所以为什么现在
เสื้อผ้า ถุงเท้านะคะ กางเก ง หน้าร้อนเพื่อนๆสามส่วนนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ นี่ก็มี ร้านขายหยกนะคะ ที่ของจุ๋มจิ๋มน่ารักเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ มีทั้งกางเกงหน้าร้อนหน้าหนาวนะคะ หวีผม
又去台灣翻嚟，帶唔夠衫，所以
เสื้อ
我冇買呢件，
เสื้อผ้าหน้าร้อนหน้าหนาวมีหมดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เดินออกไปทะลุได้นะคะทะลุโซโก้ เพื่อนๆ อันนี้เครื่องไฟฟ้า ติดกับห้าง ใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ มาทางนี้ก็คนจะไม่ค่อยแน่นหน่อยนะคะเพื่อนๆ ตลาด ตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะคะตลาดเล็กๆสำหรับเดินนะคะเพื่อนๆ รองเท้าเด็กน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ รองเท้าสวยๆแต่ช่วงนี้หน้าร้อนไม่ไหวอ่ะเพื่อนๆ นี่เป็นร้านรองเท้านะคะ กระเป๋า ตรงนี้เป็น ย่านคนเดินซื้อ แถว Causeway Bay นะคะเพื่อนๆ ตัวละ20เหรียญ เสื้อผ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นกำไลหยกมา ขายก็เกี่ยวกับหยกนะคะเพื่อนๆ เสื้อผ้าหน้าร้อน59เหรียญเพื่อนๆเหมือนของไทยเด๊ะเลย อันนี้เป็นกางเกงตัวละ35เหมือนของไทยเลย แต่ไม่กล้าไปจับนะคะ กลัวโดนด่า จับแล้วเดี๋ยวต้องซื้อ เมืองไทยเนี่ยอิสระถามยังไงก็ได้หยิบจับยังไงก็ได้ไม่โดนหรอกเมืองไทยอะ ขายได้หมดเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น ขายเครื่อง เป็นชุดๆนะคะ โอ้ช่วงนี้ใกล้เชียงเม้งเดือนหน้าแล้วเชียงเม้งไหว้บรรพบุรุษนะคะ ก็ซื้อ เป็นถุง เนี่ย เป็นห่อๆแล้วเขา จีบแล้วนะคะเพื่อนๆ ร้านขายหมวก นี่ก็เป็นขายธูป ตรงนี้เป็นตลาดคนเดินสำหรับคนเดินเล็กๆนะคะมันติดกับห้างเลยนะคะ ห้างหรูห้างใหญ่มีสารพัดเลยนะคะ ฝากเงินฝากทองเข้าร้านนะคะ อันนี้ก็เป็น ตลาด นี่ขายของนะคะเป็นของร้าน ของอินโดนะคะมีขนมสดด้วยเพื่อนๆขนมกบแกรบกบกิบ นี่ก็เป็นร้านไข่นะคะเพื่อนๆร้านไข่ เดินตรงนี้ ออกมาก็ เป็นตลาดเล็กๆผักสดนะคะขาย ผักสด รองเท้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ เจอตลาดสดผักสดนะคะนิดหน่อย เล็กนิดเดียวตลาดนี้ตลาดเล็กนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ มีหมด มีผลไม้ขาย นี่มะม่วงลูกละ15
上次嗰個咧，黎小，即係上次咧嗰個影單嗰個女人啊，我知啊，喺隔離啊，喺隔離口仔，330。
ผักผลไม้ตรงนี้ก็เป็นร้านดอกไม้ เดินออกมา เดินออกไปก็สามารถทะลุไปโซโก้นะคะ สามารถทะลุออกไป โซโก้นะคะย่านนี้เป็นย่าน Causeway Bay นะคะเพื่อนๆ เดินไปเป็นถนนรถรางเลยนะคะ Yuk Thai ต้องขอลงคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
醫生嚟㗎，牛津。